เยอะ เยอะมาก เยอะจริงๆ
Total?
Yes.
It's very expensive.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ พอดีเพิ่งไปซื้อของมานะครับ ที่ Worldwood เนาะเป็นของกินของใช้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะมีของเยอะเลยนะครับ ก็จะมีของเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่าวันนี้ซื้ออะไรบ้างเนี่ยถุง อยากเยอะมากเลย4ถุง นี่นะครับ ก็4ถุงเลย นะครับ เปิดถุงนะครับ ก็จะมาเปิดถุงให้เพื่อนๆดูนะครับ มีอะไรบ้างเนาะ ก็ ผมเอาออกก่อนนะครับ เนี่ย ก็พวกของกินนะครับ อาทิตย์นี้ เนาะ อันนี้ก็ผัก ต่างๆนะครับ เดี๋ยวให้แฟนช่วยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเยอะ ก็มีทั้งของเอเชียนะครับ <coughs> ของกินของเอเชียของไทยด้วย แล้วก็ ของออสเตรเลียนะครับ ก็มีพวกชีสด้วย เอามาทำเมนูอื่นวันหลังนะครับ แต่มันเยอะมากเลย ก็คืออันนี้คือหลังจากที่กลับมาจากทริปแล้วนะครับ ก็เลยของไม่มีในตู้เย็นเนาะ เดี๋ยว เยอะเกิน อันนี้น้ำยาที่ล้างจานนะครับ เป็น ที่ใช้กับเครื่องล้างจานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้ถุงขยะแป๊บนึง อันนี้ก็ คอเกตนะครับ เวลายิ้มฟันขาว <laughs> พวกนี้ก็จะเป็น อันจะเป็นของแบบ พวกน้ำยาซักผ้านะครับ คอเกต ก็ เนี่ยครับของทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าของมีอะไรบ้างแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับคือของทั้งหมดที่ผมซื้อวันนี้เนาะ ก็ เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมถามแฟนก่อนเดวิด How much is cost here?
What? $196.
That much?
Yes, you spend so much.
ก็ที่มันแพงเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยครับเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็30ดอลลาร์ไปแล้วเนี่ย อัน20กว่านะครับแล้วก็พวก น้ำยาซักผ้านะครับ พวกนี้จะแพงเนี่ย พวกนี้หมดเลยนี่คือจะแพงนะครับของกินไม่แพงเท่าไหร่ก็นะครับเดี๋ยวผมเอาของเก็บก่อนนะครับหมดไปทั้งหมด100 How much is this?
$196.
169ดอลลาร์นะครับเดี๋ยวผมตีเป็นเงินไทยให้นะครับถ้าใครแบบว่าดูยาวๆเนาะก็เดี๋ยวผมเอาของเย็นเก็บก่อนนะครับของเย็นเนี่ย เพราะว่ามันต้องเข้าตู้เย็นก่อนเนาะ เอาพวกนมก่อนดีกว่านมแล้วก็พวกเนื้อ นี่นะครับแซลมอนนี่ก็แซลมอนที่แบบ อันนี้มันจะทำแบบว่า ไปทอดกับกระทะนะครับทอดแล้วก็ กินกับสลัดแล้วก็ไก่อันนี้ไก่แพ็คใหญ่เลยครับซื้อมาเป็นอันนี้ไม่แพงเท่าไหร่ครับ13ดอลลาร์อันนี้ ของเย็นนะครับต้องเข้าตู้เย็น อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนะครับอันนี้เห็ด มะเขือเทศเนาะ กล้วยขายเป็นกิโลนะครับไม่แน่ใจว่ากิโลเท่าไหร่ How much is the banana? Can you
I tell you how much the bananas are.
อันนี้ก็ จะเป็น
People ask me lots of things about that. Banana were $1.59.
ก็อันนี้ก็1ดอลลาร์3 159เนาะ เป็นกิโล1ดอลลาร์ก็20กว่าบาทก็30กว่านะครับนี่เดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้เนาะ อันนี้นะครับขนมปังเนี่ยกินได้เป็นเดือนเลย เพราะว่าไอ้ตัวขนมปังเนี่ยถ้ากินก็คือ 2-3 วันแรกนะครับ จะเอาไว้ข้างนอกก่อน หลังจากนั้นนะครับผมก็จะแช่ช่องฟรีซไว้ เพราะว่าเราไม่ได้กินขนมปังทุกวันเนาะก็กินข้าวด้วย you eat rice sometimes ก็กินข้าวด้วยเนาะก็เลยเอาไปแช่ก็ I think one month yeah it lasts at least
Oh yes, no.
ประมาณเดือนหนึ่งอะครับขนมปังเพราะว่าเราไม่ได้กินทุกวันเนาะก็อันนี้ไว้ที่นี่ก่อน แล้วก็สับปะรดนะครับ ก็กินกับช่วงเช้าๆก็กินสับปะรด แล้วก็โยเกิร์ตเนาะเดี๋ยววันนี้จะหั่นสับปะรดเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นใบกะเพรานะครับ อันนี้ใบกะเพรานะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมโชว์ไม่หมดเพราะว่ามันเยอะเกินเนาะก็เลยอยากจะโชว์แค่แบบของ ที่แบบว่า กินจริงๆอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไว้ข้างนอกก่อนนะครับ สัก 2-3 วัน อ๋ออันนี้เป็นบาสมาติไรซ์นะครับ ก็คือผมอยากจะลองกิน ข้าวอินเดียดูเนาะข้าวอินเดียเนี่ย เพราะมันจะยาวกว่า ข้าวไทย โอเคครับ เดี๋ยวผม เอาของเก็บก่อน อ๋อแล้วก็ขิงลืมด้วยขิง แล้วก็ พริกนะครับพริกก็ใส่ถุงไว้ ถ้าใส่ถุงแบบนี้ไว้เนี่ย มันจะเก็บได้นาน พวกเนี้ยเก็บได้นานแล้วใส่ถุงไว้ แล้วก็บรอกโคลีนะครับ ผมก็ใส่ถุงเลย กระเทียมไม่ต้องใส่ถุงนะครับ กระเทียมก็ใส่ใน ถ้วยเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวา มาจากไหนแล้วเนี่ย นี่ครับ แต่อันนี้ของออสเตรเลียแตงกวา ก็นี่จะเป็นทูน่านะครับ ทูน่ากระป๋อง แล้วก็อันนี้ก็เป็น coconut เนาะ ก็กะทิ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศนะครับ จะเอาไปทำพิซซ่าหรือว่าพาสต้าเดี๋ยวดูอีกทีกันว่ายังไงนะครับ แต่ของทั้งหมดเนี้ย ใช้ได้นานครับ แล้วก็ของพวกนี้ก็จะเป็นอันนี้ของคุณแฟนนะเดวิดก็จะกิน Weet-Bix เยก็เป็นอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าเดวิดจะกินอย่างนี้ แล้วก็อยากกินกับนมนะ แต่ผมไม่กินเพราะว่า มันเหมือน cardboard อะ <laughs> มันเหมือนที่เป็นอะไรนะไอตัว พลาสอะไรนะ เหมือนกระดาษเดวิดบอกว่าเหมือนกระดาษ ก็นั่นแหละครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นของแห้งหมดเลย ก็อันนี้เอาไปเก็บ ทีหลัง So yes, you can help me here. Take this. <laughs>
Oh. Okay.
ก็นะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็คลิปที่ผมซื้อของนะครับ เป็นซื้อของหมดไป 190 กว่านะครับ เมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว 190 กว่านะครับ เดี๋ยวผมตีเป็นเงินไทยให้นะครับ แต่ของเนี้ยเป็นของใช้แบบว่า เหมือนว่าแบบใช้นานอยู่นะครับ พวกน้ำยาซักผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะราคามันจะสูงหน่อย แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย วันนี้ซื้อมาถุงใหญ่ครับ ก็ 20 กว่าดอลเนาะ แต่มันใช้ได้ประมาณ 55 ครั้งนะครับ ในการล้างจานอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ย เนาะ นั่นแหละครับ ก็ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมนะครับ ช่อง M ออสซี่ นะครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบายครับ